สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนเนาะ ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ อ่างวดก่อน หนึ่ง ตุลานะคะ เด่นหน้าปก สอง หนึ่ง เจ็ด มาที่เจ็ดติดที่บนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้าตัวก็มาแค่ตัวเดียวนะคะ เจ็ดติดทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว ลาภลอย แนวทางของลาภลอย ดูงวดนี้ค่ะ งวดนี้สามตัว มีศูนย์ เจ็ด หนึ่งอีกแล้ว สนใจศูนย์มากเลยนะงวดเนี้ย มีห้าตัวมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง มีห้ามีเก้านะคะ ดูแนวทางย้อนหลังไปก่อน จดไว้ก่อน เข้าดีมากเลย ถ้าได้หลุดก็เคยหลุดติดกันสามงวดด้วยนะ ออกเก้า เจ็ด แปด ล่าง เจ็ด เจ็ด ติดทั้งบนทั้งล่างเลย ใครที่ตามมั่งเลย เดี๋ยวแอดจะให้ดูข้อมูลข้างในเขา คนที่ชอบเขาจะชอบมากเลย อ๋อ ลืมให้ดูเล่มสีชมพู งวดนี้นะคะ งวดนี้นะ หลักสิบให้ห้ากับหนึ่งนะ ห้าสอง หนึ่งสาม หนึ่งสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ ล่างข้อมูลล่างหกเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสอง หกสอง ดูงวดที่แล้วข้อมูลล่างเขาเป็นยังไง งวดที่แล้วค่ะ เข้าแปดเจ็ด เจ็ดแปด เข้าล่าง เข้าที่บนนะคะ ล่างไม่มานะ ต่อไปซิลาเล่ เดี๋ยวให้ดูของของเก่าก่อน ดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อนศิลาเลข ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเหรอแต่ว่าหาให้เจ็ดเจ็ดบนออกเจ็ดเจ็ดล่างล่างให้แปดเจ็ด ออกบนเจ็ดแปดอืม ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างก็ถือว่าเข้านะก็ถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าให้เจ็ดที่หลักสิบบนด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้วเด้อ งวดนี้ค่ะหลักสิบให้เจ็ดกับหนึ่งอีกแล้ว หลักสิบบนให้เจ็ดห้าหนึ่งห้า เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสาม อ่าเจ็ดอีกแล้วเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาสูงมากเลย ล่าง ข้อมูลล่าง ศูนย์สี่เก้าสี่ ศูนย์สองเก้าสอง เลขดอรอ ดูงวดที่แล้วยี่สิบชุดไม่เข้านะคะดารานะ ล่างก็ไม่เข้านะคะยี่สิบชุดเนี่ย มาดูงวดนี้ค่ะ ยี่สิบชุดพิเศษ ล่างก็ยี่สิบชุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โชคชะตาราศี งวดที่แล้ว อาม่าให้ลาบข้อมูลหลักสิบงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ สิบหน่วยนะ ให้หนึ่งกับห้า งวดนี้ค่ะอาม่าให้ลาบ หนึ่งแปดเจ็ดแปดอีกแล้ว มีเจ็ดเจ็ดด้วยนะ สี่หนึ่งสอง สี่เจ็ดสอง อาม่า งวดนี้นะคะ หน้านอนมา นอนมางวดที่แล้วก็ให้เจ็ดอยู่ที่หลักสิบ งวดที่แล้วให้เจ็ดเจ็ดบนนะคะ ก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างนะ งวดนี้ค่ะให้เจ็ดอยู่ที่หลักสิบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ หน้านอนมา มีหนึ่งหกเจ็ดหก เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ มีหนึ่งน่าลุ้นอยู่นะหนึ่งสองเนี่ยสวยจังเลย อุ้ย สามตัวสี่หนึ่งสามสี่เจ็ดสามอ้า สวยงามจังเลยสี่เจ็ดสาม งวดที่แล้วก็ให้สี่เจ็ดสาม จับวางงวดที่แล้วค่ะ เข้าแค่หลักสิบ ให้เจ็ดเจ็ดบนอีกแล้ว ออกเจ็ดเจ็ดล่าง งวดนี้ค่ะจับวาง เจ็ดแปดตรงๆเลยงวดเนี่ย ถ้าให้งวดก่อนนี้เรียบร้อยเลย มีเจ็ดสองเจ็ดสามตัวเด่น ศูนย์เจ็ดก็มา ใส่พานห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสองศูนย์ สวยงาม ลาภลอยคนตาทิพย์ คนตาทิพย์งวดที่แล้วหลัก ให้ หลักสิบให้สองกับแปด ให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปดนะคะคนตาทิพย์นะงวดที่แล้วนะ งวดนี้ให้เก้ากับสองหลักสิบนะคะ ข้อมูลล่างห้าเก้าแปดเก้า ให้แปดเจ็ดอีกแล้ว ข้อมูลงวดที่แล้วค่ะ อาจารย์ฟ้าสั่งเก้าศูนย์สี่ ไม่มา งวดนี้ให้สี่หกเจ็ดค่ะ งวดนี้สี่หกเจ็ดอาจารย์ฟ้าสั่ง จะมาไหม สวยอยู่นะ อันไหนติดติดเจ็ดนี่แอดชอบ เชียร์เจ็ดเต็มที่เลยงวดเนี้ย งวดที่แล้วเสียดายมากเลยอะ ไม่ได้เชียร์แปด อ่างวดที่แล้วลาภลอยฟันธงค่ะ เข้าติดที่ล่างตรงๆนะคะเจ็ดเจ็ดนะ หลักสิบนะ หลักสิบให้ก็ให้เจ็ด บนหลุดออกล่าง สองตัวสองตัวล่างนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยฮะ เข้าทั้งเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะงวดที่แล้วนะงวดนี้นะฟันธงนะคะลาภลอยนะ ลาภลอยฟันธงงวดนี้เน้นที่เจ็ดนะศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดน่าสนใจมากเลย หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่า งวดนี้ ขอให้มีเจ็ดเหรอ เจ็ดจะมาอีกไหมโยนเหรียญค่ะ โยนเหรียญดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อน ข้อมูลงวดที่แล้วค่ะ โยนเหรียญ ไม่เข้าไม่มาเข้าเจ็ดเจ็ดตรงๆเลยนะสองตัวล่าง โยนเหรียญค่ะ งวดนี้โยนเหรียญให้ศูนย์กับหก มีศูนย์เจ็ดด้วยโยนเหรียญ ข้อมูลบนนะคะ งวดนี้อาล่างค่ะ มี สองเจ็ดด้วยแปดเจ็ด ดัชนีชี้โชครายวันเอาข้อมูลหลักสิบหลักร้อยงวดนี้กัน อ่างวดที่แล้วหน้านี้นะคะ ไม่มีเข้านะ อ่างวดที่แล้วค่ะ งวดนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ข้อมูลเจ็ดอีกแล้วเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ ชุดคู่เงิน ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสาม งวดที่แล้วให้ห้าเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเหมือนกันแฮะ อาจารย์พระบอกเดี๋ยวเราดูงวดที่แล้วก่อน ไม่เข้านะคะงวดที่แล้วนะ งวดนี้ค่ะหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ล่างหกสามหกห้า เลขเด็ด หน้านี้ไม่ค่อยเข้า ลาภลอยฟันธง ลาภลอยฟันธงงวดที่แล้วก่อนนะคะ ให้เจ็ดห้าเจ็ดสอง ล่างมีแปดเจ็ดออกบนเชยเจ็ดแปด ให้ล่างออกบนให้บนจะออกล่างเออเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันให้ล่างออกบนให้บนออกล่างอีกแหละ อ้าวแอดลืม ให้ดูข้อมูลก่อนงวดที่แล้วให้บนออกล่างให้ล่างออกบนจริงๆด้วยแฮะ บนให้เจ็ดเจ็ดล่างแล้วก็ให้แปดเจ็ดเออ สลับที่กัน งวดนี้ค่ะ สองห้าเจ็ดก็สวยนะเนี่ย หนึ่งเจ็ดอ่า มีเจ็ดบนเจ็ดล่างอีกหรือเปล่า ลาภลอยปักหลักงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อ๋อ มีแปดเจ็ดด้วยนะออกเจ็ดแปด สลับหลักกันนิดนึงสิบหน่วย งวดนี้ค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เจ็ดอยู่ที่หลักสิบ แต่เขาเน้นให้เก้าเจ็ดฮะสองเจ็ดเก้าเจ็ด อ๋อเจ็ดมาทั้งสิบทั้งหน่วยเลย ลาภลอยปักหลักข้อมูลล่าง ปักหลักงวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะให้แปดเจ็ดล่างออกบนนะจ๊ะ ปักหลัก ลาภลอยปักหลัก หลุดนะคะ งวดนี้ค่ะล่างข้อมูลล่าง เน้นห้าห้าเจ็ด แปดเจ็ดอืม ออกบนแล้วจะออกล่างไหมงวดนี้ หน้านี้อย่ามองข้าม เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยหน้าเนี่ย ติดบนด้วยนะคะเจ็ดแปดนะแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดด้วยนะ ติดล่างนะคะล่างหลุด ให้บนติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดที่แล้วนะ อืมมีศูนย์เจ็ดด้วยน่าสนมากเลย ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดล่างห้าเจ็ด ข้อมูลเลขดับค่ะแคปได้แคปค่ะ ใครอยากแคปแคปได้เข้าดีมากเลยงวดที่แล้วเข้านะ แอดให้ดูข้อมูลงวดที่แล้ว เข้าหมดเลยหลักร้อยสิบหน่วยนะคะสามตัวเลขดับเข้าดีมากเลย งวดนี้จะหลุดไหมจ้าหลักร้อยนะคะดับหนึ่งสองหก หลักสิบสามสี่แปดหลักหน่วยแปดเก้าศูนย์ค่ะ เอาตามนี้แหละ ฝันดี ฝันดียังให้เข้าเลยเนาะงวดที่แล้วนะ ออกให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปดนะ นี่ข้อมูลเก่าข้อมูลงวดนี้ค่ะให้เจ็ดเจ็ดอีกแล้วให้สี่เจ็ดโอ้โห เจ็ดจะมาจริงๆไหมเนี่ย งวดนี้ ล่างให้สามแปด ยาใจคนจน งวดที่แล้วหลุดนะคะยาใจคนจน เก้าเจ็ด ช็อตเด็ดลาภลอยจ้าเด็ด เดี๋ยวของเก่าให้ดูก่อน ช็อตช็อตเด็ดลาภลอยติดล่างนะจ๊ะเจ็ดเจ็ดนะงวดที่แล้วนะคะ อ้าวเน้นเจ็ดเหมือนกันค่ะ ศูนย์เจ็ดสามงวดนี้ไหม ชอบจังเลยให้เจ็ดอีกแล้วค่ะ ต้องมาสักตัวไหมคะเจ็ดงวดนี้ค่ะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ อ่าแปดเจ็ดสองสวยมากเลย แปดเจ็ดสามสวยจังเลย น่าลุ้นน่าลุ้น เสียดายมากเลยงวดที่แล้วอ่าดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อนนะคะ เสียดายแปดเจ็ดเจ็ดแปดงวดที่แล้วเสียดายตรงนี้มากเลย มาหนึ่งตัวบอกแล้วว่าอย่ามาหนึ่งตัวตรงนี้เจ็ดกับสองใช่ไหมคะตรงนี้สองกับแปดใช่ไหมคะอย่างน้อยมาหนึ่งตัวค่ะ แอดเลงที่สองเลยค่ะแอดเลงที่สองตัวเดียวเลยค่ะ ถ้าก็จับมาด้วยกันตรงนี้ก็มาหนึ่งตัวตรงนี้ก็มาหนึ่งตัวสิบหน่วยตรงนี้ก็สิบหน่วย ต้องมาหนึ่งตัวมีแปดมีสอง ตรงนี้มีสองมีเจ็ด สิบเซียนเลขวันที่หนึ่ง อ่ามาดูข้อมูลงวดนี้ค่ะใจเย็นๆมีเจ็ด ข้างบนก็ให้เจ็ดอีกแล้ว ห้าเจ็ดสอง เจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดหกนี่ให้บ่อยเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ค่ะห้าเจ็ดสองห้าศูนย์สองหกแปด สองตัวอย่างน้อยหนึ่งตัวเก้ากับแปดหกกับห้า บางทีก็ไม่มานะ ตัวเลขเขา หกห้าสองสี่ต้องมาหนึ่งตัว เชียร์ที่สองนะคะ ตรงนี้เชียร์ที่เก้ากับแปด หกกับห้ามาหนึ่งตัวนะคะเก้ากับแปดมาหนึ่งตัวนะคะงวดนี้นะ อ่าตัวเลขสับสนและ ใครอยากแคปแคปได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์ค่ะ แต่ชอบเจ็ดมากเลย อ้าวท้ายเล่ม เลขมาวิน ศูนย์เจ็ด เนนน้อยมีศูนย์เจ็ดด้วยฮะเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้าเจ็ด ท้ายเล่มของลาภลอยงวดนี้นะคะ คนชอบก็ชอบจังเลย ใครอยากแคปแคปได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูงวดก่อนมีเข้าบ้างไหมท้าย หลังปกลาภลอย เจ็ดแปด อ๋อ หลังปกค่ะ หาจนเจอเขาให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปด หวยทิพย์ เน้นน้อยให้หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดเจ้าเดียวจ้า งวดนี้นะคะ แอดจะให้แคปครึ่งเล่มเดี๋ยวแอดให้ดูเรื่อยๆคนชอบ แคปได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ้าว ข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ อ่า จบการรีวิวหนังสือลาภลอยงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ